ข้อสองค่ะ ข้อสองก็คือ เราต้องมาคิดก่อนว่า ตัวเราอะ มีดีอะไร เรามีความรู้ มีความสามารถเรื่องอะไรบ้าง ที่เราจะสามารถมาแนะนำหรือว่ามาบอกเล่าให้กับคนอื่นที่เขาสนใจอะเขามาฟังเรา เรื่องของเนื้อหาสาระนี้นะคะ ทิปมักจะเน้นเสมอว่าเราจะต้องเน้นไปที่การแก้ปัญหาให้ผู้คนนะ บางคนเขาก็จะสร้างคลิปในแนวของให้ความบันเทิง บางคนก็จะกีฬาใช่ไหมคะ บางคนท่องเที่ยว บางคนก็เรื่องของดารา บางคนก็ทำอาหารนะคะ มันเป็นความสนใจความชอบของแต่ละคน ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองนะคะว่าเพื่อนๆถนัดอะไร มีความสนใจอะไร เพื่อนๆบางคนนะคะที่เห็นใน Facebook เนี่ยก็คือเขาอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ทุกวันเลยจะเห็นเขาโพสต์นะ เดี๋ยวเขาก็ไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่ เป็นบรรยากาศที่เป็นแบบสดชื่นมีธรรมชาติอ่ะ ไอเราอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ จะออกไปข้างนอกออกไม่ได้ เป็นพื้นที่สีแดงในช่วงนี้เขาควบคุม เราก็โอ้ยได้ดูเพื่อน ดูใน Facebook นะคะ ได้ดูเพื่อน โอ้ดีจัง เพื่อนได้ไปเที่ยว อุ้ยตรงนี้สวยจัง คอมเมนต์ให้ ไลค์ให้ กดหัวใจให้ เพราะว่าเราชื่นชอบในสิ่งที่เพื่อนเขาโพสต์ค่ะ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถสร้างรายได้จากชีวิตประจำวันของเราเลยอะ รายได้จากการที่เราไปดูไปเที่ยวไปถ่ายรูปมาโพสต์เฟซอะ เราลองเปลี่ยนให้มันไปเป็นรายได้ดูสิ มัน มันทำได้นะคะ จริงๆมันทำได้ โดยการที่เราก็อาจจะไปเปิดช่อง YouTube หรือว่ามาเปิดเพจ Facebook ก็ได้นะคะ คือตอนนี้ทิปยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำเพจ Facebook แบบเต็มตัวนะ เพราะที่ เพราะว่าทิปอะยังโฟกัสอยู่ที่ YouTube อยู่นะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยทิปก็จะมาโฟกัสที่ Facebook เหมือนกันนะคะ ที่เพจ เพจนี้นะคะ ก็อาจจะเริ่มมีการไลฟ์ ไลฟ์สดบ่อยขึ้นนะคะ ก็จะไลฟ์สดบ่อยขึ้น อาจจะหันมาโฟกัสทาง Facebook ด้วย ทางเพจ Facebook ด้วย ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ในเพจ Facebook นะคะ เขาก็จะมีหลักเกณฑ์ของการสร้างรายได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ แต่ที่ยังรู้สึกว่าการ การที่จะถึงขั้นของการสร้างรายได้ทางเพจ Facebook อะค่ะ มันต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนค่ะ <laughs> มันซึ่งมันมันยากอ่ะเออถ้าเรา จะให้มีผู้ติดตามโดยที่เราไม่ยิงแอดไม่ยิงโฆษณาเลยอะค่ะมันต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ชั่วโมงการดูอีกน่าจะไม่แน่ใจว่า กี่หมื่นชั่วโมงนะคะทิปยังไม่ได้มาโฟกัสตรงนี้นะคะต้องขอโทษด้วยเพราะว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างรายได้บนเพจ Facebook ได้เท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ทิป คือเมื่อทิปทำเมื่อทิปทำ YouTube อะสำเร็จไปแล้วเนาะเดี๋ยวทิปก็จะหันมาโฟกัสทางเพจ Facebook อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวถึงตอนนั้นทิปก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าการทำรายได้การสร้างรายได้บนเพจ Facebook เนี่ยมีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้างเนาะ อ่ะมาต่อ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะสามารถที่จะมาทำช่องได้คือเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเราให้สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยที่ทิพย์พูดไปแล้วก็คือ เปิดสมัครสมาชิก YouTube หลังจากนั้นข้อสองคือ คิดคอนเทนต์คิดว่าเราจะทำ ช่องในแนวไหน ตามความถนัดตามความสนใจที่เรามีนะคะ เราถนัดอะไรเราเก่งเรื่องอะไรเรามีดีเรื่องอะไร แต่ อย่าผิดกฎนะคะ โป๊เปลือยลามก ภาพอนาจารต่างๆ ยาเสพติดอะไรต่างๆอาวุธปืนอะไรที่มันร้ายแรงอาวุธร้ายแรงพวกนี้นะคะ ผิดกฎค่ะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ เดี๋ยว ถึงตอนท้ายเดี๋ยวทิพย์จะพูดให้ฟังด้วยว่า กฎเกณฑ์แล้วก็หลักเกณฑ์ของการทำ YouTube อ่ะเขามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไล่ไล่ถึงขั้นไล่ตามขั้นตอนตามสเต็ปไปก่อนเนาะ ในการคิด คอนเทนต์หรือว่าคิดแนวทางแล้วก็คิดเนื้อหาที่จะทำคลิปนี้นะคะเราต้องคิดตามความถนัดถูกไหมคะแล้วเราก็ต้องมาคิดด้วยว่าเราจะทำโลโก้ ของช่องเราแบบไหนดีจะทำปก ปกก็คือเปิดเข้าไปหน้าแรกแล้วเห็นนะคะเป็นรูปอะไรดีจะใช้รูปไหนเป็นโปรไฟล์โปรไฟล์ของช่องนะคะสิ่งสามสิ่งที่เราจะคิดในตอนแรกหลังจากที่เราคิดแนวทางได้แล้วนะคะเราก็ต้องมาเลือกรูปถ่ายเลือกโลโก้ช่องแล้วก็ปกให้มันมีความสัมพันธ์กันนะคะ พอเราได้แนวแล้วได้แนวทางแล้วขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สามเนาะ ขั้นตอนที่สามนะคะเราก็จะต้องมา อัดคลิปวิดีโอค่ะ